ท่ามกลางค่ายแพทย์ที่เต็มไปด้วยสงคราม เรอ เดินท่ามกลางทหารที่ได้รับบาดเจ็บหลายนาย โดยต้องต่อสู้กับกลิ่นอันรุนแรงของหญ้าเชื้อ และความสิ้นหวัง ทหารบาดเจ็บร้องตะโกนว่า ทำไมเราถึงยิงคนใต้ เร ยืนอย่างเด็ดเดี่ยว เสียงของเขาก้องกังวานไปด้วยคำสัญญา ฉันสัญญากับคุณว่า ฉันจะค้นหาว่าใครเป็นผู้ออกคำสั่งนั้น ในโบสถ์อันเงียบสงบ มาลินดูแลขาของเด็กน้อยอย่างอ่อนโยน ใบหน้าของเธอเป็นผืนผ้าใบแห่งความเมตตา ทำไมชาวเหนือถึงเกลียดพวกเรา เด็กน้อยถามด้วยน้ำเสียงที่สับสน และไร้เดียงสา สีหน้าของมาลินแข็งก้าว ด้วยความมุ่งมั่น เมื่อเธอตอบว่า บางคนลืมวิธีฟังแผ่นดินไปแล้ว เราจะเตือนพวกเขา เสียงอาจารย์สีตัดผ่านความสงบ กองทัพภาคเหนือวางเพลิงเผา หมู่บ้านชายแดนทั้งสามแห่งแล้ว มาลินลุกขึ้น ดวงตาของเธอเป็นประกายด้วย ความมุ่งมั่น ถึงเวลาแล้ว ที่จะข้ามแม่น้ำด้วย ความจริง เรสังเกตเห็นควันพวยพุ่งออกมา จากหมู่บ้านที่ถูกทำลายจนเหลือเพียงเถ้าถ่าน นายทหารคนหนึ่งเดินเข้าไปหาเร พร้อมกับนำข่าวจากด่านตรวจมาบอก ทูตจากภาคใต้ที่ไม่มีอาวุธ ซึ่งเป็นผู้หญิง ได้เดินเข้ามาที่ด่านตรวจ เรยอมรับข้อความด้วยคำเดียวที่หนักแน่นว่า มาลิน ในเต็นท์ชายแดนที่มืดสลัว เรและมาลินเผชิญหน้ากัน แสงโคมไฟที่สั่นไหวทอดเงาลงบนใบหน้าของพวกเขา เสียงของมาลินตัดผ่านความเงียบ ฉันเห็นสิ่งที่คุณทำ เร ฉันแกล้งไม่รู้ ไม่ได้อีกแล้ว คำตอบของเรนั้น นุ่มนวลและหนักหน่วงด้วยน้ำหนักของผลที่ตามมา ถ้าอย่างนั้น คุณก็รู้ว่าฉันเป็นใคร ฉันจะถูกเรียกว่าคนทรยศ มาลินเอนตัวไปข้างหน้าด้วย น้ำเสียงที่อ่อนนุ่ม จงเป็นคนทรยศเพื่อสันติภาพ ในห้องโถงบัลลังก์ของเมืองหลวงทางเหนือ ผู้นำเงาประทับอยู่บนบัลลังก์อันโอ่อ่าของเขา ในยามรุ่งอรุณ ผู้ส่งสารคุกเข่าลงต่อหน้าบัลลังก์พร้อมนำข่าวร้ายมาบอก เรได้ละเมิดชั้นยศแล้วท่านลอร์ด เขาคุ้มกันสายลับ จากภาคใต้ข้ามชายแดน ผู้นำเงาตอบโต้ด้วยความมุ่งมั่นอันน่าสะพรึงกลัว เผาหมู่บ้านสนธิสัญญาถัดไปเสีย ให้พวกเขาทั้งหมดเข้าใจ ถึงราคาที่ต้องจ่ายหากไม่ยอมทำตาม รอยยิ้มที่เผยให้เห็นการแสวงหาสงคราม อย่างไม่ลดละของผู้นำเงา